มันจะมีท่า นี้เขาเรียกว่าบิดบัวบาน เกี้ยวก้าว ลงใต้เท้ายกแหลก มัดแกบก้องลงวาง เสืออ้าปากยกข้อ ช้างงาต้องตัวเอง แทงแห้งแตก ช้างแน่นกันหา ช้างงาวานเดินหา ป่าต้นนาเขียน มิตรคือเชียงคอย เกิดกายฟ้า เพราะต้นพญา แซวสุหน้าบุญ สากลายเดินเที่ยวล่อง ปีนไม้ ปีโพ ควงอ้อมไหล่สองแขน คนแบนล่วงหนี ชักรีบแทง ลงม้วน ชักแทงใหม่ สาม ช้างงา ช้างต้นมาหมุนเวียนรอบ เสือก้าบรอบลายสา เสียงต้นเสียงผักลายแตก กอดแยง แตงวัน ฟัน บัวบานโลก ลายสา นกนอก ก้มกาบบัว